ไงต่ออ่ะ
เย่ กูวิ่งปืดแล้วกูวิ่งปืดแล้ว
เปิดประตู แล้วมึงยังไม่เปิด
ไอ้เหี้ยอะไร
ไปเลยไปเลยโอ้
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยไปดิเปิดกันดิ
เฮ้ยกูขอฮิวก่อนไปพางฮิวก่อน
โอเค
กูเองกูรับจบกูรับจบ
มาไอ้ที่หาย
แล้วทำไมตัวผู้หญิงวะเนี่ย
เฮ้ย จะทำอะไรปะเนี่ย
โอ้ยนู่นทางนู่นทางนู่น วิ่งไม่ได้ไม่มีตัววิ่ง
เพิ่มแสงเพิ่มแสงจอกูเองละในเกมแม่งตั้งแสงไม่ได้
ไอสัตว์เนี่ยคือวิ่งถ้ามึงเลือดเยอะนะ
โอ้ยไอ้ทาน
อะไรนะ
เอาอย่านัวกูเลย
พูดอะไรกันวะเฮียกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยกูไม่ได้ยินเสียงกู
โอ้ ก็บอกเสียงดิโอ้ด้านหลังมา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 
อุ้ยเหี้ยเต็มอ่ะมีกำแพงเต็มเลย
ไอ้ที่เสียง
อืมจ้ะ
โอ้ยไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันอีกแล้วว้ายไม่ได้เด็กแล้วรอบเนี้ย
อืม
เออเลย
ไม่ได้ทักมาในกลุ่มด้วยว่า
เออ
อ๋อ
แบบมาได้เลย
เฮียงานที่นี่เดินถอย
อ๋อ
เฮ้ยกูเดินถอยหลังกู moonwalk ไอ้สัตว์กู moonwalk
เออแต่แบบที่มาเอ้ยมีอะไรมา
เฮ้ย skinwalker ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้
ดีโลดดิ่งเออตรงนี้เปล่าที่เราตายไม่ใช่
หลังคอมตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ โอ้
เฮ้ยเอาเปิดปืนบนนั้น
โอ้ยกู
แทง
เฮ้ย
พุ่งมาแล้ว
ไอเวน
โอ้เยอะเยอะเยอะ
กูว่านะโอ้ทำไมผีมันตีกูเร็วจังไม่ใช่ผีละเพื่อนกู
ก็ใช่ไงไอ้เหี้ย damage ส่วนใหญ่นี่โดนเพื่อนทั้งนั้นอะ
จริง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 
เออวะ
ยิงไปเยอะมากเลย
แล้วมีตัวแล้วเหลือกูไหม เต็มเลย
โอ้เต็มเลยเฮีย ได้ยินเสียงไหมเนาะ
ไอ้ตรงนี้มีตัวร้องไห้นะไอ้ตอนกูมาสำรวจมันมี
นี่เหรอ
เอาหายไปไหนแล้ววะ เอาตอนกูมาสำรวจมันมีนะเว้ย
มาตากูโนให้แต่เดี๋ยว
จ่อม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 ว่ายน้ำไปเร็ว
เวลากดย่องมันยิงแม่นกว่าเดิมป่ะตกลง
มันสโคปมันเล็กลงอ่ะ
เฮีย วัยรุ่นที่ไหนนี่
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นแวโล
วัยรุ่นโมร็อกโก
เกี่ยวอะไรกัน
เอ้ยถังแก๊ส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 
เฮ้ย
เอา
โอ้ย
ยิงกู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 เหรอกูเผาไว้แต่เดี๋ยวถังแก๊ส
เฮ้ยไม่เกี่ยวกูไอสัตว์ไอ้เหี้ย
โยนเข้าไปก่อน อ่ะ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไฟบาโฮ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเออยิงยิง
โอ้ยอะไร ตัวนี้มียามียา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยสำนึกกูจะตายแล้ว
อยู่แบบ
โดนกูโดนกู
มาตะกวงมาแล้วในถังแก๊ส
โดนกูเล่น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 
เออ we got weapon man ไอ้ดิหลบมาเนาะ
เฮ้ย ปืนเนี่ย
อะไรนะ
กูมีของดีหลบมาปั้นอย่ายิงมั่วแล้วกูตายเดี๋ยวกูถือถังแก๊สอยู่
อ่า
มีระเบิดไฟอยู่ตรงนี้
เอาไปเอาไปเอา
ไอ้เชี่ยนี่แอบอยู่หลังประตูนี่
แล้วของเต็มเลย ไม่ทั่ว
ยี่ เดี๋ยวให้หมดหมดห้องเลย มีลูกซองไหม
ตรงนี้มี AK ว่ะ
ไม่มี เออมีเออเหี้ยมาจากไหนเนี่ยสัตว์
คืออะไรอ่ะ มันแทง เบิร์
ไหนอะไปไหนแล้วอ๋อวีอายิงใครตายแล้ว
โอ้ยแทงมาแทงมาแทงมา แทงมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนล้อมกูโดนลุม
เออ ร้านไหนกูยิงให้ดิเลยเด้
เฮ้ยเฮียเอ้ยไปเห็นไอ้สัตว์
หมานู่นขี่คอเนาะอืม
เอา หลุดหน้าต่างกูหลุดหน้าต่างมากูหลุดหน้า
ใช่
แป๊บนึงไอ้นี่อยู่นิ่ง
เป็นแม่ ขวานจ้า
หลังมาไอ้นี่หลังมาเออ
เออใครเป็นเหี้ยอะไร ปาดอยู่นิ่งๆดิ
ไม่ เห็นอะไร
แล้วพวกมึงไปทำเหี้ยอะไรกันอยู่เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูว้าป่ะ
พวกมึงไม่ออกมาสักทีอะเฮ้ย
เออนัวกันอยู่ ไปออกไปได้แล้วไอ้เหี้ย
มันกระโดด ไม่มีกล้องหรอ
กด
ซูมไงวะ
กดไอ้ตรงนี้ไหมอะสัตว์ไม่ไอ้เหี้ยไอ้ปืนนั้นซูมไม่ได้มันต้องกันในหรือเปล่า
เฮ้ยตัวอ้วก เฮ้ย
เฮ้ยนั่นตัวร้องนั่น
ตัว
ไม่ได้
ไหนแล้ว
ร้องตัวร้อง
ผีร้องได้อยู่
เฮ้ย
มึงเอามันลงมาดิมึงเอามันลงมาดิ
โอ้ยเป็นระเบิด
ครับ
เปิดดีเปิดดีเปิด
ตรงนี้เป็นระเบิดตรงนี้ไม่
ระเบิดระเบิด
ดีไอ้เลือด
เป็นระเบิด
ระเบิด
เยิน ไอ้เลือด
กู
เออ
เยิน
เองกูเองเปิด
ต้องโดน ต้องโดน
โอ
ระเบิดระเบิ้ดกูเองกูเอง
ยโดนลาก
ยังไม่ล่าไอ้สัตว์มันขี่คอมึง
เอา
ดูยิงมัน
เอ
มันมา
มาดิมาดิ
า
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยปันเกือบตาย
โดน
ที่นี่มาไงเนี่ย
โอ้ยโทษที
กู โดนเป็นระเบิดกูไง
ลูกซองกูแรงน้องไม่ต้องห่วง
เอา
ที่ผายละ
เอาละมึง
เฮ้ยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาจะยิงระเบิดยิงระเบิด
เป็นอะไร เดินหน่อยน้อง
ใส่มาใครอ่ะไอ้วัดดูกู
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงถอยมาเร็วมึงถอยมาดิ
เฮ้ยเหี้ยต้องก่อน
ถอยไม่ได้
ยิงแล้วนะยิงแล้วนะ
ดิ
ถอยไม่ได้
เออเออเออกูโยนไปแล้วไม่ต้องถอยกูโยนไปแล้ว
และ
ไหนครับ
พอมึงไม่ถอยอ่ะ
กูถอยไม่ได้มันลุม
กดที่ขวาออกมาดิกดที่ขวากดที่ขวาผลักมันออกมา
เออที่ขวาได้ ไอ้เหี้ยลูกซองกูกระสุนหมดว่ะ
ตุ่ม
เฮ้ยนัวจังวะตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ดิมึงปาเหี้ยอะไรลงไปวะ
ฮะกูยิงระเบิด
สวย
เอ้าหลังมา
ตุ่ม
โอ้ยทานยิงกู
เอาง่ายๆตรงไหนเพื่อนกูยืนตรงนั้นแหละผีอยู่
ตุ่มโอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่ผีแต่เลย
นี่ระเบิดมึงเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยโคตรมันอ่ะไอ้เหี้ยปืนระเบิด ไม่น่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่เติมกระสุนวันนี้ได้เล่น ลงมาดิลงมาดิ
อุ้ยเชี่ยตก
จะไปไหนต่อ นี่บุคคล
เอา
โอ้ยเหี้ย
มาไงล่ะ
ระบบผีตุ่ม
อ๋อกูเหลือ
ไอ้เชี่ยแล้วมึงโยน
ปืนระเบิดมึงสุดจังวะ
ตุ่ม
โอ้ยไอ้นี่ปืนระเบิดมีกี่นัดนั่น
เออกูเห็นยิงอยู่นานแล้ว
ตุ่ม20นัดได้
เหี้ยมึงไม่อยากใช้เนี่ย
กูต้องอาศัยกระสุนปืนอ่ะแมวกูถึงจะสว่างอ่ะ ยิงทีสว่างจัด
เฮ้ย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ตุ้มไมเคิลแจ็คสัน
เอ้าใครโดนดึงวะ
เฮ้ยทำเพื่อตัว
อ้าวทำไมเวียโดนดึงแล้วเวียข้าวอ่ะ
เอากูเหรอ เออ
หันที่ตรงข้ามดิ
ไม่ก็ยัง ตุ่ม
เหี้ยเสียงเนี้ยก็กระจาย
โอ้ควันไอ้เหี้ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่ข้างในเอา
ตุ่ม
เหี้ยอะไรเลย smoke
รถจะเป็นที่อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ยามียาข้างในเอ้ย
โควิดหรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ
เฮ้ยตัวไอ้ตัวเหี้ยนี่
มียาข้างใน
เฮ้ยเหี้ยหลังตีกูไอ้ส้นตีน
เปิดเองเปิดเองเปิดเอง
ขอยาขอยาอ้าวเหี้ยยาหายไอ้สัสได้อีแล้ว
เออกูเก็บหมดแล้วกูเก็บหมดแล้วมา
เขาให้ ฉับเขาให้ฉับเขาให้ฉับเขาให้
ดีน้องชายดีน้อง
กูได้ยินเสียงด้านหลัง
ฉับเขาให้ฉับเขาให้ฉับเขาให้
ชาย
แชร์แล้วกูแชร์แล้วออกมาออกมา
ไป
ใช่เขาตีหลังกูวะ
อะไรวะ
มึงเก็บระเบิดมากันในปันบนพื้นเลย
กูมีแล้วโมโนทอฟแล้ว
โอเคไป
อะไรวะเฮีย มั่วจัง
เอ็ดดี้มึงอย่าหาใช้ปืนนั้นยิงใส่เพื่อนดิเวนเหี้ยแรงไอ้สัตว์
นี่ไม่โดน ไหนวะคนโอ้ย
เฮ้ย
ฝ่ายโอ้ยมันฟัดกู
โอ้ยโดนกูทั้งนั้นเลยเฮียใครยิงวะเฮีย
น่าหัวเราะจริงอะ
ไม่ ได้โดนตัวที่ไอ้ทำไอ้ปันเลยเฮียโดนกูล้วนๆเอ้ยคนนี่เบิด
เฮ้ย
นี่มัน
ไอ้
อยู่
อะไร
สมนึก
ในซอกรถบรรทุกอ่ะ
ไอ้ผีก็ตายไปแล้วไอ้สัตว์ เรียกผีรถอีก
ไอ้ท่านไอ้เหี้ยท่าน
อะไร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 เอา
ใส่เองกูใส่เองกูใส่เองกูใส่
นี่ดีนะไม่โดนนะ ออกมาดิวีอาร์
อย่า
ข้างในมีคาตานะด้วย
อย่า
เดี๋ยวช่วยไม่ทันออกมา
อย่า
เพื่อนเป็นไรเอ้ยพี่เติมกระสุนข้างบนเติมกระสุนข้างบน
อย่า อย่า
ไอ้นี่หลังเข้าไอ้นี่หลังเข้าไอ้นี่หลังเข้า
โอ้ เออแทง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 กูโดนถูกกูโดนถูกโอ้ยโอ้ยไม่ปั๊มใส่กูทำไมปั๊มใส่กูทำไม ปั๊มใส่กูทำไม
ได้ปลาได้ปลา
กูเดือดป่วยกูเดือดป่วยใครปั๊มใส่กู กูโดนเผากูโดน
ตายตายตาย
แทงแพ้ไฟแทงแพ้ไฟ
จริงจริงกูหัวดีกูหัวดี
ไม่กูเนี่ยแพ้แก
โอ้เจ็บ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 ไป
ล้มเลย
ข้างบนมีที่เติมกระสุนข้างบน
ไป
ไหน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 
เติมเลือดได้ไหมเติมเลือดได้ไหม
นี่บนนี้บนนี้บนขึ้นรถวันนี้กด
โอ้ยกูยิงระเบิดใส่
control กระโดดมา
ข้างบนมียาข้างบนมีกล่องยาข้างบนมีกล่องยาสองอัน
ถังแก๊สไป โอ้ ยโคตรแรง
เติมให้ดีก่อน
ไอ้ดิไอ้ดิกล่องยาดิ
เอายาให้ดิ
กู
ให้รีบไปหยิบยาไป
ตัวมีประโยชน์ของทีม
โอ้
รักษาตัวเอง โอ้ยที่เติมกระสุนอีกแล้ว
ทางเกตกูไปไหนแล้วอ่ะ
เอากูเติมกระสุนไม่ได้แล้วที่เติมกระสุนกูจะหมดแล้ว
นี่ด่านนี้เราเคยเล่นแล้วนี่กูจำได้นั้น มึงเห็นดงนั้นไหมไอ้ดินั้นดงนั้นปืน
ทางเกต
อะไร
ระเบิดมึงหมดแล้วเหรอ
ไหนยังเหลือ 10 นัด
นั้นมึงเห็นดงนั้นไหม
เดี๋ยว
หนู
ไหนวะโดน
ผมจะปาระเบิดแล้วนะ
นี่มึงขึ้นมาเขานี่มึงขึ้นมาเขานี่
เอ้ยกูเอง
เอ้ยรอกูด้วย
เป่า
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เป่า
ห่วงทางเกตมารอกูด้วย
โอ
มันบ้ามันบ้าแล้วมันบ้าแล้วมันบ้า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 
้ยหลัง ใครพ่นอะไรใส่กู
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
โอ้หลังโคตรเยอะ
มาดิมาดิมาดิขวานจำหน้าขวานกูจำหน้าหมดขวานกูจำหน้าหมดขวานกูจำหน้าขวานกูจำหน้า
มันเล่นบนสะพานนี่เล่นง่าย เฮ้ย
อย่า
กูโดนนัวอยู่
โอ้เพื่อนหมดเลย
อย่า อย่า
กูโดนนัวอยู่อะกูโดนนัวอยู่อะ
โนโนเหมือนกัน
ระเบิดแป๊บ ไม่ได้
แล้วมึงเข้ามากูจะยิงไงอะใครเนี่ย
โอ้ใครแป๊บนึงกูจะออกให้มึงละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังมึงไอ้ที่แหตัวใหญ่
เดี๋ยวกูเล่นหมด ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม
หมดละ
เหลือ3 นัดแล้วเหลือ3 นัดแล้ว
หมดยัง
กูมีอะดรีนาลีนอยู่ชิวชิว
เอาไปทางไหนเอาไปทางนี้เหรอ
นี่ทำบองแปง เฮ้ยหัวติดชิบหาย
กูเอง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 
เฮ้ยมันติดอะไรอะเดินไปไม่ได้
เฮ้ยกล่องยากล่องยากล่องยา ฮิวตัวเองก่อนละ
สวยสวย
มียาตัวนี้
กันนี้มีกล่องยา
เยียวยาเยียวยาไป
แล้วมีอะไรไหมอ่ะ
อี
ด้านล่างมีตัวอะไรก็ไม่รู้ได้ยินเสียงอยู่ของยา
ไป
แล้ว
ขอหน่อยอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่มีฝูงอ่ะ
เอาไปดีเอาไปดี
โอ้ยนี่ นี่
อะไร
ตูม ตู
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้อยากได้อยากได้
ม เอ้ยมันขึ้นมาเยี่ยมแม่งจำแลมตู
เอาแล้วยิงกูทำไมล่ะไอ้ส่วนตีน
เว้ง โอ้โคตรเยอะโคตรเยอะด้านล่างโคตรเยอะด้านล่างโคตรเยอะด้านล่างโคตรเยอะ
มึงลงไปทำไมวะน่ะกูที่หลุดไปแล้ว
ด้านล่างโคตรเยอะด้านล่างโคตรเยอะกูมองไม่เห็นเหี้ย
ไอ้ดิ
ช่วยเพื่อนมึงก่อน
อะไรเลยกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ไม่
โอ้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 ไอ้นี่ออกมาไอ้นี่ออกมา
กูให้ เอาไปเลยกระสุนกูให้เยอะแยะ
ระเบิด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  แม่งมีอยู่3ตัวไอ้สัตว์แม่งนี้
ไอ้ที่ทำไมมึงขึ้นตัวแดงวะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืน100 นัด
เพราะว่ากูเป็นอาหารประกัด
โอ้ได้100นัดไอ้เหี้ย
โอ้ยเปลี่ยนปืนแป๊บปืนมันระเบิดกูหมดลิ้นละ
ไม่แล้วไปทางไหนต่อ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะลงมาแล้ว
มันขึ้นทางไหน
เฮ้ยกูระเบิด
ขึ้นได้เนี่ย
นี่
ไปนั้น
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นทางนี้ นี่ขึ้นทางนี้นี่ขึ้นได้แล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูฉีดแล้วไอ้สัตว์เดินตามไม่เคยทัน
เออตัวเหี้ยอะไร
เสียงอะไรลูก
เสียงอะไร
โอ้จู
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พยายามอยู่ตรงเพื่อนเราอะ
ทางนี้หัวเรือหัวเรือน้อง
โอ้เรือเฮ้ยบีอาร์หน้ามึงตัวพิษ
เออ
ไปตูดเรือได้ไหม
โอ้ยเฮียพิษ
อ๋อ เฮ้ยมีสไนนี่ใครอยากเล่นสไนไหม
เออ
มี100 นัดแล้ว
มันขับเรือเหรอ
ไม่ก็ได้เฮียกระสุนกูจะหมดละ
เออจะตกไม่ยึด ดันกู
กูเองกูเองกูเอง
ไอ้เฮียทำไมต้องตะโกน reloading วะ
ไม่รู้ว่ะ
กลัวเพื่อนไม่รู้ว่าเรา
บอกไงว่า reload อยู่อย่ามาด่ากูนะไอเวน นี่ไงที่เติมกระสุนกูเจอแล้วกูเปลี่ยนปืน โดนกู
เอ้าไอ้เฮียอีกนิดเดียวก็มาถึงที่เติมกระสุนแล้วอ่ะแต่ว่าที่เติมกระสุน
ไม่ ไม่ใช่ที่เติมกระสุนกูปืนซ้ำอ่ะแล้วกูเอามา มันเติมกระสุนให้
เฮ้ยเหี้ย
เอาโดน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 
เออใคร
บอสบอสบอสช่วยกู
อ๋อช่วยช่วย
ติดคอใครติดคอ
เร็วเร็วเร็ว
ช่วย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 
เฮ้ยเหี้ยปันช่วยเหี้ยปันช่วยอยู่ไอ้สัตว์
โอ้โอ้เฮียเฮียยิงหมดยิงหมดยิงหมด
เยี่ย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 ผีโควิดผีโควิด
ทำไมวะ
นี่
ชาร์จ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 
ผีใส่
กูพันผ้าอยู่เนาะแป๊บนึง ที่ยุ่ง
กระสุนหมดไอ้มีปืนอีกไหมไม่มีเหี้ยอะไรละ
ลูกซองไงโคตรมันอะ
เนี่ยแต่แล้ว
นี่อะไร
โอ้ย
โอ้ยกระสุนระเบิดเดี๋ยวมานี้นี่กระสุนระเบิดนี่ตรงนี้ มันเก็บได้กี่คนอ่ะแต่ว่า
ไอ้เชี่ยฟันมึงอยู่เหมือนซอมบี้จ้าไอ้เชี่ยกูเกือบยิงมึงแล้ว
เอ้า
เนี่ยปันวะเออไอ้ปันอยู่เหมือนซอมบี้จัดเลย
สุดๆอะ
เฮ้ยห้องเฮียนี่โคตรเยอะ
ไอ้ตัวนี้มีระเบิดเมือกระเบิดเมือก
โอ้ขออนุญาตปาระเบิดครับเอ้ยออกมาไอ้นี่ออกมา
ไอ้ดิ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 
กูยิงมึงทั้งนั้นนะกูบอกเลยทำไมออก เดี๋ยวกูยิงผีให้
เฮ้ยรีบ
เออกูยิงไปหมดอ่ะ
กำลังโดนนัวเลย
ถ้ามึงไม่วางกระสุนระเบิดให้เพื่อนใช้อ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
ไอ้ดิมึงไม่วางกระสุนระเบิดให้เพื่อนใช้อ่ะ
สวยดิ
อ้าวใช่เหรอ
ดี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 โดนดีโดน
เออต้องวางเหรอ
เออกูโดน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 
ไอ้เหี้ยเต็ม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 
เอากูรอดอยู่แล้วเหี้ยเพื่อนกูยิงกูล้มเลย
โดน เต็มเต็ม
โทษที กูยิงเอง
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเพื่อนผมยิงผมล้มครับ
ช่วยอยู่ครับ
โอ้กูยิงเองแหละเองกูกำลังขึ้น
รีเฟกวัยรุ่นทำงาน
เอาถึงห้องแดงแล้วน้อง
ห้องแดงงั้นห้องแดงงั้น
เฮ้ยใครเขาตามกูมาอีกเอาไว้
นี่ฟันไอสัตว์ฟันไอ้เหี้ยฟัน
เอาไปเอาไปสัตว์
อ่ะกูวางแล้วกระสุนระเบิด
หยิบเลือดเลยได้คนอัน
นี่ได้ละ
สวย ตึงตึงตึง
ตุ้ม